จุดเปลี่ยนของแต่ละคนแตกต่างกัน วิกฤตเศรษฐกิจหลายครั้งที่ผ่านมาที่เราไม่ทันตั้งตัว ประเทศไทยและมหาอำนาจโลกต่างได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม
เป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมนะคะ ตำแหน่ง Director of Sales and Marketing ใน International Chain ของโรงแรมค่ะ
ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัททำหน้าที่เกี่ยวกับ set up ระบบ Register ให้กับ Organizer ครับ
ทำงานเป็นช่างภาพอิสระ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านรุ่งเรืองโฟโต้แถววัดไตรมิตรครับ
เป็นสจ๊วตครับสายการบินแห่งหนึ่งนะครับทำมานานแล้วครับ24 ปี
คุณคิดว่างานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันมั่นคงแค่ไหน
จริงๆที่คิดมาตลอดก็มีความมั่นคงนะจุดหนึ่งเลยนะคะ
งานที่ผมทำอยู่ก็ค่อนข้างมั่นคงครับ งานเข้ามาตลอดครับตั้งแต่ต้นปี
ในช่วง 18 ปีที่แล้วนี่ที่ผมเข้ามาทำก็ถือว่ารุ่งเรืองมาก
สายการบินของผมเนี่ยเป็นสายการบินค่อนข้างใหญ่ไปกู้ที่ไหนอะไรเขาก็รับหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่า คงทำไปได้อีกนาน
กี่ครั้งแล้วที่เราต้องพบกับเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่คาดฝัน อย่างไม่ทันตั้งตัว ตั้งแต่วันที่เศรษฐกิจย่ำแย่ทั่วโลก ประเทศไทยเจอวิกฤตการณ์ต่างๆมากมาย หากเกิดวิกฤตอะไรขึ้น อาชีพของคุณยังจะไปต่อได้หรือไม่
ณตอนนั้นเนี่ยค่ะก็คือก็ยังเก็บเงินมาเรื่อยๆ จากที่ให้คุณพ่อคุณแม่นะจำนวนหนึ่งก็อาจจะให้น้อยลงนิดนึง
ผมก็เลยมองหาอาชีพเสริมครับ เลยไปขับแอปส่งอาหารครับผม
พอมาเจอวิกฤตจริงๆปุ๊บมีปัญหาจริงๆครับมีปัญหามากๆ
อาชีพของคุณบั่นทอนเวลาและสุขภาพคุณมากแค่ไหน
สุขภาพล้วนๆครับ1อดนอน2กับข้าวที่เรากินเนี่ยอยู่บนเครื่องเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่แบบกินจากฟอยล์กินจากโอเว่นกินจากไมโครเวฟ
ความฝันที่คุณอยากทำคืออะไร
แต่อาชีพในฝันจริงๆอยากมีเนอร์เซอรี่ค่ะ รักเด็กค่ะ <laughs>
ในอนาคตอยากเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านเป็นของตัวเอง เพื่อให้ลูกแล้วก็ครอบครัวได้อยู่ครับ
แล้วคุณคิดว่าคุณจะสามารถทำตามความฝันของคุณได้จริงหรือไม่
เราต้องหาอาชีพเสริม อาชีพที่เป็นอาชีพสำรองหรืออาชีพที่2ที่มาคอยค้ำจุนครอบครัว
มันก็สำคัญเพราะว่าเราต้องทำหลายๆอาชีพอันนึงตายไปอีกอันนึงมันยังคงโฮทำให้เรามีรายได้อยู่เข้ามาได้แล้วก็เลี้ยงชีพอยู่ได้
วันนี้ถ้าฝันของคุณจะถูกเติมเต็ม อาชีพที่ไม่ใช่แค่เป็นรายได้เสริม แต่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น โดยที่คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ ลงทุนน้อย มีคนสอนละเอียดทุกขั้นตอน ทำให้คุณมีอิสรภาพทางเวลาและการเงิน คุณอยากทำหรือไม่
ถ้ามีอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนเยอะแล้วทำให้พี่ไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นก็เอาสิคะ
สบายอะครับอันนี้เขาเรียกว่าชีวิตสบายผมว่าใครๆก็ต้องชอบอะครับ
สนใจสิครับ ไม่ต้องลงทุนมีเวลาเยอะขึ้น ใครจะไม่เอาล่ะครับ